สวัสดีครับผมตั้ม1988 Channel นะครับกลับมาพบกันเป็นประจำเหมือนแล้วเช่นเคยทุกวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์เวลาดีเที่ยงตรงนะครับผมวันนี้กลับมาพบเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอการกินนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณ2นะครับบ้านๆแต่ได้ใจความรสชาติอร่อยแน่นอนครับวันนี้ผมจัดไปด้วยกันทั้งหมด4ห่อนะครับห่อเบลเลอร์เลยทำเหมือนคนกินจุนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับกินแค่ไหนกินแค่นั้นนะครับเพื่อนๆที่มารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวรับประทานไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดิโคตรหิวเลยตั้งแต่เช้ารับประทานข้าวไปแค่มื้อเดียวเองนะครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปวิดีโอก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สุดยอด เริ่มแสบๆดีแล้ว อยากมีเพื่อนมากินด้วยจังเลย ที่กินน้ำไม่ใช่อะไรนะเผ็ด พยายามอยากจะกิน ให้เหมือนนักกินจุนะครับแต่ว่ากินแป๊บเดียวก็โหตึงท้องแล้ว ล่อไปทั้ง4 ซองโอ้ย จะหมดไหมเนี่ย มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณ 2นะครับถ้าเทียบกับเจ้า Ghost Pepper นะครับ ครึ่งๆฮะถามว่านี่เผ็ดไหมเผ็ดแสบลิ้นเลยแต่ถ้าเป็น Ghost Pepper นะ ปริมาณเท่านี้ถ้ายังกินอยู่ขนาดนี้นะโอ้โหลิ้นพัง ผมทนไม่ไหวแน่นอน แต่พอ มาม่าเกาหลีพอกินเข้าไปเรื่อยๆแล้วความเผ็ดมันเริ่มสะสมมันเริ่มแสบลิ้นแล้ว ผมเริ่มที่จะไม่ไหวอีกแล้ว รู้ว่ามันเผ็ดก็ยังทะลึ่งกินอยู่นั่น โอ้ย โหย ซื้อมา4ซองซองละ45 บาทเพื่อนๆผมกินไม่ได้ซองหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยอย่าห้าวนะครับ กระจอกบอกเจ๋งไม่ไหวอย่าฝืนไม่งั้นเป็นสภาพผมเนี่ย โอ้ยไม่ไหว เริ่มเผ็ดแสบปุ่มแสบปากไปหมดแล้ว โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวพอ สำหรับมื้อค่ำผมวันนี้คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้ อย่างที่บอกครับกระจอกจะบอกเจ๋งทำมันไหวสุดท้ายก็ เฟลไม่ไหวเริ่มแสบปากแสบคอไปหมดแล้ว ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะทำคลิป เกี่ยวกับการกินพวกมาม่าเผ็ดๆอะไรพวกนี้ไม่เอาละ แสบปากลำบากตูด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมสัญญาว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์อีกเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาด โอ้ย รับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้ย แสบปาก